สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ช่างยศจะพาพี่น้องนะครับมาชม สวนโรมิเนน โรมณีนาถนะครับผม สวนคุกเก่านะครับพี่น้องครับดูนะครับว่าเป็นยังไงนะบรรยากาศนะครับผมไปดูกันเลยครับ นี่ครับด้านหน้านะครับสวนรมณีนาถนะครับ ก็อยู่ข้างๆกับนี่นะครับ อยู่ข้างๆกับวัด สุทัศน์นะครับพี่น้องวัดสุทัศน์นะครับผม นะครับ นี่ครับ วัดสุทัศน์นะครับเพื่อนี้เป็นถนน ถนนลงท่านะครับพี่น้องถนนลงท่านะครับ ลงท่านะครับ เราก็ไปดูบรรยากาศด้านในนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับผม นะครับ เข้ามาก็จะเจอคนออกกำลังกายเลยนะพี่น้องตอนเย็นๆนะครับพี่น้อง ก็จะมีกาล้อมรอบกานะกาเสียงกาพอดีนะ กาเยอะๆนะครับพี่น้องครับ กาเยอะเลยนะน้องมีแต่กา เพียบเลยนะครับพี่น้อง นะครับ นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับพี่น้อง รอบๆนะครับเดี๋ยวเราเดินก็จะมีคุกเก่านะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นว่าย่าม เขาเรียกว่าอะไรนะ ป้อมนะครับป้อมดูป้อมยามนะครับป้อมยาม เราจะไปดูบรรยากาศด้านในนะครับผม สวนนี้ก็เหมาะในการออกกำลังกายนะพี่น้อง สวนนี้เหมาะออกกำลังกายนะครับ นะครับ นี่ครับ ที่วิ่งออกกำลังกายดีมากเลยนะครับ นะครับ ปูด้วย ปูนอย่างดีนะพี่น้อง นะครับแล้วก็ ข้างหน้านี่เป็นนะครับป้อมยาม ป้อมยามสมัยนั้นนะครับสมัยที่เป็นคุกเก่าที่นี้จะเป็นคุกเก่านะพี่น้องครับสวนลมนีนาถนี่จะเป็นคุกเก่านะครับ มันเป็นคุกเก่านะครับผม นี่ คือบรรยากาศน่าจะเป็นร่มรื่นนะครับพี่น้อง ร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ บรรยากาศนะพี่น้องคนก็เดินออกกำลังกายกันนะครับผม มีสวนลมณีนาถนะครับ ก็จะมีรอยคุกเก่าอยู่นะครับนี่คือ ป้อม ป้อมยามนะครับสมัยก่อนนะครับผมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ป้อมยามสมัยก่อนนะครับผม ก็มีรอย รอยเลือกให้ชมอยู่นะครับ ให้ชมอยู่นะครับผม เสียงกาเยอะแยะเลยพี่น้อง กาเยอะเลยนะครับ เสียงกาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินรอบๆนะครับพี่น้องครับ กาเพียบเลย กาเพียบเลย นะครับกาเพียบเลยนะครับ เขาหมุนต้นโพแล้วมีกาเพียบเลยพี่น้อง นะครับ กาเยอะแยะเลยนะครับ มีกาเพียบ อืม ให้พี่น้องดูกานะกา อืมกาเยอะแยะ นะครับ กาเยอะแยะ นะครับ อืม เพียบเลยนะกาเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องนะ นะครับที่นี่เป็นกานะเป็นคุกเก่านะ ที่นี่เป็นคุกเก่านะตรงหน้านี่เป็นพิพิธภัณฑ์คุกเก่านะครับแต่ตัวนี้เขากำลังทำรถไฟฟ้าสายสีม่วงกันอยู่ นะครับผมเอาสายสีม่วงกันอยู่นะครับ กานี้จะมาจากนะครับสวนสัตว์ดุสิตเก่านะครับพี่น้อง สวนสัตว์ดุสิตเก่าแล้วก็ขยายแพร่พันธุ์เยอะแยะเลยตอนนี้ นะครับตรงนี้นะครับ กาเพียบ นะครับ กาเยอะแยะเลย นะพี่น้อง ยอดเลยนะครับ นี่ก็ออกกำลังกายกันนะครับบรรยากาศ นะครับ ตอนเย็นๆนะครับก็ออกกำลังกายกัน เราเดินไปข้างหน้านะพี่น้อง บรรยากาศนะครับพี่น้อง อากาศข้างในนะครับมีกาทั้งนั้นเลย ต้นไม้ร่มรื่นดีนะครับ ต้นไม้ร่มรื่นดีมาก นะครับผม นี่นะ ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะครับพี่น้อง กานะครับ นี่ครับพี่น้องด้านนี้แหละเป็นพิพิธภัณฑ์คุกเก่า ข้างหน้านี้นะครับเพราะว่าเขา ก็กำลังก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับก็ประมาณเสร็จประมาณปีหกเก้านะพี่น้องครับ ปีหกเก้าคงน่าจะเสร็จนะครับแล้วก็จะได้ดูบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็ทิวทัศน์ที่สวยกว่านี้นะครับพี่น้องครับ นะครับนี่พิพิธภัณฑ์คุกเก่าด้านข้างหน้าเนี่ยนะครับผม อันนี้เป็นคุกเก่านะครับนี่ว่าสวน รมณีนาถนะครับผม ก็จะมาออกกำลังกายกันทุกเย็นๆนะทุกเย็น ตอนเย็นก็จะออกกำลังกายกันนะครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องก็อยู่ในบรรยากาศนะครับสวนรมณีนาถนะครับพี่น้องวันนี้ พาพี่น้องมาที่สวนรมณีนาถนะตอนเย็นๆนะครับพี่น้องครับ ถ่ายพี่น้องดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม นะครับนี่นะครับตอนเลิกงานแล้วนะครับพักผ่อนหย่อนใจได้ นี่นะครับตอนกลางวันก็น่ามานั่งพักผ่อนกันนะครับพี่น้องตรงนี้นะครับผม นะครับ ครับผมบรรยากาศนะครับ นี้ก็จะเป็น สวนเด็กเล่นก็มีนะฟุตบอลก็มีนะครับที่ออกกำลังกายกันนะครับพี่น้องครับ นะครับผม ส่วนในด้านหน้าที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับเป็นคุกเก่า นะครับเป็นคุกเก่านะครับพี่น้อง นี่นะครับคุกเก่า นะครับพี่น้องเห็นในคุกเก่านะครับพี่น้อง นะครับเป็นคุกเก่า นะครับ คุกเก่าด้วยเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นคุกเก่านะครับพี่น้องครับ นี่ผมบอกว่าพี่นี่เป็นคุกเก่านะครับพี่น้อง นะครับผม นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องมาเดิน นะครับ ด้านนี้ก็เป็นดอกไม้สวยๆนะครับพี่น้อง ดอกไม้สวยๆนะครับ ให้พี่น้องได้ชมนะครับผม นะครับแล้วก็มีกาเพียบเลย เต็มไปด้วยกา นะครับ เต็มไปด้วยกา นี่เต็มไปเลย กาเพียบเลยนะเป็นที่สวนรมณีนาถนะครับ กาเพียบ อ่าก็จะมากินน้ำตรงนี้นะพี่น้อง เขาไปดื่มน้ำตรงนี้แหละ นะครับกา นะครับที่น้ำพุนี่นะครับผม อืม ดอกไม้สวยๆเลยพี่น้อง กาเพียบเลย นี่ดอกไม้นะสวยๆเลยพี่น้อง ดอกไม้สวยๆนะครับเป็นกาเยอะแยะเลย นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับสวน สวนลมราชบุรี สวนรมณีนาถนะครับสวนรมณีนาถ กาเขาอยู่ข้างบนนี่นะเพียบเลย นะครับ มืดไปนะครับมืดไป อ่าเขามาดื่มน้ำประปานะ นี่ ดื่มน้ำประปา นี่หอยสัง หอยสัง ครับ
นี่น้ำอีกห้าสิบวิ
ทำไมอ่ะ
สี่นาทีแล้วไง
โอเค
นั่นแหละก็จุ๊บอ่ะ เฮ้ยนับเลยก็จุ๊บในสิบเอ็ด
นี่คือสวนรมณีนาถนะครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็น่ามาพักผ่อนนะครับพักผ่อนหย่อนใจได้ นะครับอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครพอดีนะครับอยู่ใกล้กับ วัดสุทัศน์นะครับพี่น้องแล้วก็เสาชิงช้านะครับผม นะครับมาได้นะครับสวนรมณีนาถ นะครับผม นี่ครับบรรยากาศมากดีมากเลยนะครับ อากาศดีมากนะครับผม มีดอกไม้สวยๆนะพี่น้อง ชมดอกไม้กันสวยๆนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะพี่น้องขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข้างล่างนี้นะครับผมสวัสดีครับ